บักม่วงอันนี้แก้มเริ่มแดงอ่องต้องแล้ว จะลองพี่น้องบ่แม่นเฮ็ดหยัง จะลองเก็บไปบ่มเบิ่งเนาะนี่ สิลองบ่มเบิ่งจักอ่า สิบหน่วยพี่น้อง นี่แหละค่ะคันฝนลงมาแน่ พวกเชื้อเห็ด อันนี้จะคล้ายๆว่าเห็ดหลินจือ อันนี้เป็นตูมขึ้นมาเด้อพี่น้อง ดอกนี่จะพึ่งนั่นเนาะพี่น้องนี่ กำลังงามอ่อนๆเลยดอกนี่ ว่ากินได้บ่ อันนี้บ่รู้เด้อค่ะ ถ้าถามมาเนาะไม่รู้ว่า รับประทานหรือกินได้ไหม แต่ เคยเห็นอ่ารู้จักคนคนหนึ่งเพิ่นจะซื้อไปตากแห้งพี่น้อง อันนี้ อันนี้เรื่องจริงเนาะเพิ่นจะซื้อไปตากแห้ง บ่รู้ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังเนาะ อันนี้จะเป็นว่านไฟขาวพี่น้อง ว่านไฟขาวนี่กำลังงามเลยถือฝนจังซี่ล่ะพี่น้อง ขึ้นมาเพิ่งปลูกปีที่แล้ว เพราะว่าพี่สาวเอามาให้จากอุดร พี่สาวเขาอยู่อุดร เขามาแล้ววันนี้ขอเขาเขาก็เลยเอาติดรถมาให้ก็เลยลงปลูก นี่พี่น้อง ปีนี้ถ้าแม่นฝนดีๆดีนั่นนะเพิ่นนั่นมาก็สิขยายกอเพิ่ม ขยายไว้ในหัวในสวนนี่แหละพี่น้องบ่ได้ขยายเพื่อขายดอก เป็นคนมักปลูกนี่ อันนี้จะเป็นอ่าเห็นพี่สาวว่าว่านไฟขาวว่าซั่น กินหัวอ่อนก็ได้นะ ฝนตกมากันนี่พี่น้อง อันหยังนี่กระชาย แบบเราเฮ็ดธรรมชาติเนาะ ปลูกไว้น่ะเพิ่นขึ้นมา กำลังขึ้นเต็มอยู่ กระชายโอ้ยกำลังโผล่เต็มเลยพี่น้องพูน สิล่ะพี่น้องลงหัวลงสวนเราเห็นสิ่งที่เรานั่น เราก็แบบงามนะ แล้วก็ชื่นใจ กระชายโซนนี่จะเป็นกระชายหมดนี่เปิดให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าใบไม้เพิ่นทับถมเนาะ อันนี้ก็คือเปิดให้เบิ่ง เมื่อก่อนก็มีแล้วพี่น้อง เปลนี่ แขวนนอนเล่นยามมื้อเว็นห่มตลอดเด้นี่อยู่นี่ ไปอีกอันนึง ปลูกไว้ ไม้น้ำขาวนี่สามารถเอาอันนี้ไปเฮ็ดแกงได้เด้พี่น้องกินได้เนาะ ขึ้นหลายอยู่แต่ว่าอั่นบางบางทีเราก็ต้องตัดออก สามารถเอาไปปลูกได้เด้นี่พี่น้อง เป็นหวายน้ำขาวกินหน่อได้นะ นี่ใบไม้ที่ทับถมไว้นี่ไว้เป็นปุ๋ยที่นี่เว้ย ไอ้เป็นย่อยสลายเป็นปุ๋ยดินเนาะ ประโยชน์ต่อไปก็คือเป็นปุ๋ยแบบอย่างดีเนาะ แต่ว่าให้เพิ่นย่อยสลายธรรมชาติของเพิ่นเอง